รายงานข่าวเป็นภาษาเมืองได้ไหม <coughs> นะคะ ตอนนี้นะคะเมฆหมอกปกคลุมนะคะ ทั่วไปเลยนะคะ โอ้ดูซิหมอกเหมยมันหนามากเลยค่ะเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้านะคะที่สวีเดนตอนนี้ก็ไม่ได้เช้ามากมายนะคะ แต่ว่าหมอกเหมยนี่ปกคลุมตั้งแต่เช้ามืดแล้วนะคะ แล้วมันยังไม่ส่างไม่ซาเลยเพื่อนๆ อ้อนก็ ไม่ค่อยกล้าจะขับรถออกไปมาก เพราะมันหนามากเลยนะคะ ยิ่งริมถนนที่อยู่ใกล้ทะเลสาบยิ่งแบบหมอกหนาแบบแทบจะมืดเลยอะเพื่อนๆ มันไม่รู้นะ อ้อนกลัวนะ แต่จริงๆมันก็คงไม่น่ากลัวขนาดนั้นหรอก <laughs> ถ้าเรามีไฟดีๆอะ แต่รถอ้อนมันไฟ คืออ้อนยังรู้สึกว่าไฟข้างหน้ามัน มัน มันเสียหรือว่าไงไม่รู้ผัวอ้อนบอกมานะคะ ก็เลยไม่กล้าขับรถออกไปนะคะ มีแต่ไฟธรรมดาที่มันติดนะคะ ไฟ ไฟตัดหมอกไฟอะไรเงี้ยมันเสีย อ้อนก็หวั่นๆนะคะ เพราะว่าเส้นนั้นมันจะ เขาเรียกอะไร มีรถบรรทุกขับเร็วผ่านเยอะอะค่ะเพื่อนๆ ก็เลย โอ้ เดี๋ยวนะคะ รอให้หมอกเหมยมันซาลงก่อนนะเพื่อนๆ แล้วค่อยขับออกไปดีกว่าเนาะ ดูสิ เหมยปกคลุมเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้าทุกผู้ทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปไลฟ์หน้าร้านนิดนึงนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านนะคะ มนเทียนไทยมาสซาจเฮโลนะคะ อันนี้ร้านอของแม่อ้อนเองนะคะ ร้านนวดนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปทักทายกันข้างนอกแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ หนาวนะคะ อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่เขาเรียกว่าฤดู höst แล้วนะคะ ก็อีกไม่นานนะคะ อีกไม่นานเกินรอหิมะก็จะมาแล้วนะคะ สวัสดีกับคุณนายมนเทียนก่อนได้ไหมคะ คุณนายมนเทียนมาทักทายเพื่อนๆก่อนเร็ว จากร้านนวดที่สวีเดนนะคะ สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ <chuckles>
นะคะ อันนี้ร้านมนเทียนไทยมาสซาจนะคะ เราก็ <laughs> อารมณ์ไหนวะ
อารมณ์ว่า
อารมณ์ไหนวะหูงงเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันดีกว่า อู้ หนาวหนาวเย็นเย็นๆนะคะเพื่อนๆ หนาวหนาวเย็นเย็นๆนะคะ ก็ โอ้ ดูสิ ไม่กล้าขับรถเลยเพื่อนๆ เฮ้ย ทักทายเพื่อนฝูงกันนิดหน่อยนะคะ มันหมอกหนามาก สวัสดีค่ะ ชิแนน สวัสดีค่ะ เห็น วันนี้เห็นอะไรเอ่ย <laughs> วันนี้เห็นอะไรเอ่ย เขียนมายาวๆหน่อยนะคะ โอ้ หมอกเหมยหนามากเพื่อนๆ ดูซิ ดูซิ อันไม่กล้าขับรถไปไหนเลย ที่จริงขับได้แหละ แต่ว่าก็ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้เห็น เห็นอะไรเอ่ย เห็นอะไรเอ่ยนะคะ เราดูหมอกเหมยกันไปคร่าวๆแล้วนะ เห็นอะไรทักทายกันหน่อย พี่แนนมาชม สวัสดีค่ะ พี่แนนนี่ใช่ไหมคะ พี่แนนนี่ใช่ไหมคะ ไม่เจอกันตั้งนานนะคะ อ้อนงอนพี่ยูนิดนึงจ้า <laughs> ไม่ผ่านสักทีอันก็เลยไม่ทำมันซะเลย <laughs> หัวเราะนะคะ หัวเราะ ขอบคุณสำหรับไลน์นะคะเพื่อนๆนะคะ อันก็มาทักทายเพื่อนๆนิดหน่อยละกันนะคะ ดูสิหมอก หมอก หมอกหนาจนมันไม่ ไม่เห็นทางเลยอะเพื่อนๆ จะขับรถไปไหนก็ระวังระวังกันด้วยนะคะ ที่สวีเดนตอนนี้ก็อยู่ในช่วงฤดูใบไม้ผลิ เอ้ย ใบไม้ร่วง ใบไม้ร่วงนะคะ ภาษาสวีเดนเขาเรียกว่า höst นะคะ ก็ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ จะเข้าฤดูหนาวแล้วนะคะ Snö kommer snart นะคะ เห็นว่าอ้อนแอนไลฟ์สด ขอบคุณมากค่ะพี่แนน ที่มาอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ ช่วงนี้อันก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์มากมายนะคะ เพราะว่า อืม ช่วงที่แล้วจะยุ่งมาก แต่ช่วงนี้ก็แอบจะว่างนิดนึงแล้วนะ <laughs> ช่วงหน้าร้อนงานมันเยอะด้วยนะคะ น้องแนนนี่ น้องอ้อนแอน สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้านะคะ มาทักทาย ขอไลค์เตยนะเจ้า คนดูอันน้อยนิดเนาะ พี่โจ๊กเนาะละ ห้องอ้อนแอนพอแล้ว โอ้ย มันไม่มีกำลังใจเลย <laughs> โอเคนะ หนาวก็หนาวเนาะ แต่ว่ามันเป็นเหมือนแบบหน้าหนาวบ้านเราอะ มันไม่ได้หนาวจัด ยังไม่หนาวจัดขนาดนั้นนะ คิดถึงหน้าหนาวแล้วก็สยองนะคะ โอ้ เดี๋ยวดู ดู โอ้ สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า ทักทายคนไทย เปิ้นปั่นรถถีบไก่และร้านไปนะ บ๊ายบาย นะคะ โอ้ หนาวหนาวหนาว เดี๋ยวเราจะลากันไปดีไหม หนาวจังเลย เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนนะคะ เซฟแม อ๋อ เชฟแมว สวัสดีค่ะ อ๋อ เชฟแมว <laughs> ตาก็บดีนะ ส่องพออยู่หั่นเนอะ <laughs> ลีแล้วลีแหม ค่ะ เดี๋ยวเนอะ เออ มันหนาวหนาว คนเขาจะได้ดูหิมะ เออ น่ะกะ เดี๋ยวก่อนกะ <sighs> จะไปกล่องมันมาแต่หิมะนี่นะหนาว หนาวขนาดแล้วก็จังหิมะตอนที่ต้องขูดหิมะออกจากนอกรถอะไรประมาณนี้ มันเป็นอะไรที่แบบน่าเบื่อมากนะคะ ทางนู้นบนเขาชอบดูหิมะ อ๋อ ดูนะมันม่วน แต่ถ้าได้อยู่แต๊ๆมันจะอิดขนาดเนอะจะบอกให้ฟังเนาะแต่มันก็มีโมเมนต์ที่สนุกๆอยู่อย่างเช่น ถ้าเรามีลูกน้อยอะไรเงี้ย ลูกเราชอบเล่นหิมะ มันก็จะแบบ เออนะดีเนาะ happy ที่ลูกเราได้มี activity อะไรหลายอย่าง ที่เขาแบบ เออสามารถเปลี่ยนไปเล่นได้อะไรเงี้ย มีแบบฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวที่มีหิมะอะไรเงี้ย แล้วก็จะพยายามหัดให้ลูกเล่นสกีให้เก่งๆเนาะ จะได้พาลูกไปเล่นอะไรเงี้ยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ โอ้เนี่ยลุ้นว่าเมื่อไหร่ออนจะผ่านใช่ไหมอันก็แบบว่า ไม่กล้ายื่นอีกรอบ เพราะว่าออนยื่นไปสองรอบแล้วมันไม่ผ่าน ไม่รู้ว่าติดตรงไหนนะคะ บางคนก็แนะนำให้ออนลบรูปคลิปรูปอะไรของลูกอะไรเงี้ยออนไม่อยากลบเลย เพราะมันมันเป็น memory ของเราด้วยเนาะ แล้วแต่ละคลิปอะถ้าเราตั้งใจทำอะไรเงี้ย หรือว่าเป็น เป็นอะไรที่มันเก็บไว้ดูอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่อยากลบเลย เดี๋ยวแต่แต่เดี๋ยวจะไปนั่งดูอีกรอบว่าคลิปไหนควรลบไม่ลบ เราจะลองยื่นอีกทีนะคะ ถ้าไม่ลบโหลดแล้วเอาไปลงช่องใหม่ จะดีก่อก่อนหน้าหมอหูเลยนะคะ โอ้เพิ่งดูว่าอันช่องอ้ายเพิ่นเปลี่ยนเป็นเชฟแมวโพงป๊าด <laughs> จื่อน่ากลัวสยดสยอง <laughs> เออ นะคะ ก็ไม่รู้จะทำยังไง เดี๋ยวลองปรึกษาอ่าน้องตักกี้ก่อนเนาะ เพราะว่าแกจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ มีความคิดเห็นให้อ้อนช่วยอ้อนได้มั่งเนาะแบบว่า ต้องรอแกว่างก่อนนะว่าช่วงไหนที่แกว่างงานช่วงที่แล้วก็ทำงานกันเยอะมากนะคะ เป็นช่วง summer ฤดูร้อนเนาะใช่คลิปรูนน่าจะเป็นทำเป็นส่วนตัวอ๋อเหรอเออเดี๋ยวลองดูเนาะเออไอ้นี่ก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องไฮเทคเท่าไหร่แล้วก็ เราก็เข้าใจว่าคราวที่แล้วเราถ้าถามว่าทำผิดไหม ทุกคนยังงงอยู่ว่าการเอาคลิปของคลิปที่ดัง ๆ ของคนอื่นมาทำอะมันผิดไหมอะไรเงี้ยมันยังเป็นที่ที่โจษจันกันอยู่ว่ามันจะผิดไหมมันจะเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่คลิปนั้นน้องลบไปนานแล้วนะคลิปที่เราไป ไปเขาเรียกอะไรอะไปเอาเสียงของเขามาอะไรเงี้ยมันผิดเหรอ แต่ก็ลบไปแล้ว ก็ยังไม่ผ่านไม่รู้จะทำไง คลิปคนอื่นโดนแน่นอน เออ อันนั้นลบไปแล้วนะ แต่ว่าบางบางคลิปยังเขายังทำออกมาเลยว่า ถึงลบไปแล้วก็ไม่ผ่านหรอกอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันไม่มีทางจะผ่านอีแบบอ้อเสียใจนะอย่างนั้นน่ะ <laughs> เออ เราลองดูกันไปแล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวลองดูว่าคลิปของลูกเราจะทำยังไงดี เพราะว่าเราก็ไม่อยากลบไง บางทีคลิปเราก็ทำมากับมือ แล้วก็คลิปน่ารักๆอะไรเงี้ยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกัน แล้วก็ให้กำลังใจกันเนาะ แล้วก็ให้คำปรึกษานะคะ เดี๋ยวอ้อนจะพยายามสู้ๆต่อไปนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะเพื่อนๆ สวัสดีทักทายยามเช้านะคะ เดี๋ยวอ้อนก็จะบินหน้ามาตังร้านนวดอีกทีนะคะ อันนี้ร้านนวดของแม่อ้อนเองนะคะเพื่อนๆ แล้วเจอกันคลิปหน้าดีไหมคะเพื่อนๆ คลิปคนอื่นโดนแน่นอนใช่ไหมอืม ถ้าคลิปคนอื่นโดนแน่นอน แต่คลิปของเราถ้าเราตัดต่อเราทำแล้วเป็นลูกเราอะไรเงี้ย ไม่รู้จะโดนไหม เดี๋ยวเราลองดูลองดูนะคะ ลองดูอีก สู้ๆค่ะ สู้ๆแล้วค่อยเจอกันวันหน้านะคะ บ๊ายบาย เฮโด ขอบคุณที่รับชมนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ